โอ้ จะแม่นยโสแท้เนาะ เอ้ย
ธรรมดา คนเก่ง คนเก่ง
เก่งอยากโชว์
เอ้ย
โชว์ แต่ว่าเก่งจริงๆ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน อันไหน อันนี้ อันไหน อันนี้หนูว่า
จำได้
อันนี้
เก่งจังเลย กินบ่
แมวน้อย
มาละ พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้ว เฮามาแล้วแหละ เสีย
เลิกเพื่อจะนอนแล้วเด้อ
ผู้เห็นลูกหินค่ะ ผู้เห็นเอาข้าวเอาขวัญไปทำบุญจนได้เจ็บ ขอให้ลูกหินหาย
เอานั่งได้
เงยมาไหมลูกเอ้ย
บอล
มาได้
เอ้ย มา นี่ละเรา
มีขายของ
มาเงยมานั่ง
เรียกแม่มาก่อน
ข้างลูกมา มานั่งข้าง
ข้างหน้าพ่อนี่มา
มาเร็ว
มาแม่ปิวมา
มา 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 เอาข้าวเอาขวัญ มานั่งข้างพ่อนี่เร็ว
บอลมาก่อนมา
มานั่งให้ มานั่งให้
อันนี้เข้ามา
เออ
เอามาดิ เอามาดิ
ทางนี้มาทางนี้ก็ได้
เจ็บแน่
แม่หนิงโทรมา
นี่เอาอีกเครื่องหนึ่งนะ
แม่หนิงใช่ไหม
เครื่องนี้ไม่ได้เนี่ย รับ
แม่หนิง
แหม เออ มา ผู้เห็น
มาผู้เห็นเธอนี่
เออ ชมพู่ได้ มา
มา ย่างไว้ ย่างไว้
เดี๋ยวได้ธรรมชาติไหนนี่
จากก่อน
จากก่อน
ใส่ใจกัน ฮะ
เบิ่งมาเบิ่งแม่
โอ้ย
เฮ้ย
เร็วๆ จะได้ไปวัดเลยนี่
นี่แหละ
เจ๊ใหญ่
อันชาวบ้านเราขอรองเท้าไปวัด เพราะว่าต้องลงวัดลงเหลือผู้ข้าวเดียว นี่แหละ
อาจารย์สั่งมาเมื่อไทยเอ็ดก็ลงไปแต่เช้าได้ มันมีเรื่องสายที่เมื่อวาน
อันนี้เราซื้อมาขอบใจแล้ว
ไปแล้วค่ะ
โอเค
ไปแต่เช้าก่อน เอามาสวัสดี เอามา
ใส่ร้าย
เอามา เอามา ซ้อนขวัญมา ซ้อนขวัญมา
แม่เด้อ นี่ละอ้ายเด้อ
เอาขวัญวันอ่อนก็มาละ
เออ มาได้ มาลูกน้ำเต้า
เอาอย่าบ้านมือก่อน
เอา
มือก่อน จะบ้านเจ้ามือก่อน
อืม
ตับ
นั่งข้างคุณพ่อหนูเว้ย
เอาใกล้ลูกแม่
บ้านเก่า
มา
เอ๊ะ เดี๋ยวยายให้ใกล้
พ่อ
แปะชนิดก็ได้
เพิ่งเลิกอะไรแล้วเห็นเนาะ
ได้ได้
มามีเกมละ
แปะชนิดละ
มามีเกมละ
ใช่ว่า
ครับ ครับ ทาน
ครับ นี่เราอ่อนอยู่ มีบุญหลายๆ ที่เพิ่น
สาธุ
ขอให้สู้บ้านเมือง บ้านเมืองยังว่าอาศัยคือเก่านั่นล่ะ
บ้านเคยดีเป็นปีก็เฮอมุมได้แบบนี้เด้อ เชื่อผู้ดีแก้ลงไปไว้เด้อ
เอาไปดีแล้วมา
เอา
เฮ้ย
จับแขน
ได้ มาอยู่นำลูกนำเมียอยู่นี่ล่ะ อยู่นำบ้านนำเมืองก็ได้ มีแต่เจ็บ มีแต่เจ็บ เชื่อว่าให้มันดีไวๆ เด้อ
เป็นว่า
เอาบอกว่าเก่งมากๆ เลย
เอา อวยพร
ยาก
อยู่กับลูก
แขนมา
อยู่กับลูกนานๆ ให้หายเร็วๆ
เออ นั่นเป็นแม่ เออ นะ แข็งไว้ อยู่กับเพื่อนกับกัน น้องเมย์นะ เลี้ยงบ้านเลี้ยงหลาน เป็นเมืองนะ ได้พึ่งพาอาศัยเข้าไป เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานเด้อ สาธุ ดีแล้ว เป็นหวัดเออดี เป็นเจ็บเดี๋ยวเลิกเออดีไวๆ เออ ได้พึ่งพาอาศัยเด้อ น้องเอ๋ยเด้อ เลี้ยงหลานน้องเอ๋ย
เอ้ย เอ้ย มาใหญ่
เนี่ย
ไข่
หายกว่าดีหายกว่าดี เสียเอ้ยนะ ดีกว่าเนาะ ดีกว่าเนาะ เสียมาโฮมได้ ตกเฮือนตกซานก็เฮือดีไวๆ
ดีได้ ได้บุญได้กุศล
ได้อาสาธุ
ที่บ้านหนูสุขของพ่อ
แม่
เนี่ยจะพูดลง
มาเยอะจัง
เอา
ถ่ายให้ทุกคนเลย
เจ้าโหได้เอ้ย ต่อไป เฮอมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยเด้อ เฮอวิดเฮอปอยมาละ วันนี้เฮอโชคดีโชคหมานร่ำรวย เฮอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองต่อไป เฮออยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนนะลุงเด้อ
อันนี้พูดเลยนะ แม่ อยู่นำบ้านนำเมือง ซอยเหลือบ้านเมือง มีแต่เจ็บปวดดีไว้
เนาะ
บ้านบุญน้อยนะ
เออ
บ้านกกอกก็ซ้ำเห็นนั่นล่ะ
น้อยก็ได้อาศัยอยู่นี่ละ
อยู่นี่นะ
มีเฮอเป็นเบ้อ วันนี้เก้ามีเฮออ่อน ขวัญมีเฮออ่อน
ซอย
ยกเมียเมียเออ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณพี่เด้อ
โอ้ แม่นะบอลนะ ผู้แม่มา ผู้ลูก
แฮงนะ เจ็บไข้
นั่งตรงนี้
เออ
เอา เบิดแล้วบอก
พูดแล้วบอก
อาซา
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 แม่หนิงบอก
แม่หนิงยังไม่มา
ธุรกิจหลายนะ
ป้าโลก
อยู่ดีมีแฮง
เจ้า
ผู้สวรรค์แน่ สวรรค์เอ้ย ผู้สวรรค์มาผู้เห็นลูก มีโชคมีลาภ มีได้ลูกมีเต้า มีได้ เป็นอามา
ได้โอ้คนนะ ได้งานหลายอยู่ผู้เดียว
เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ เด้อ ให้ได้เป็นคุณหมอ หรือพยาบาลเป็นอย่างน้อยนะคะ เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดีของพ่อแม่เด้อ โอเคค่ะ น่ารักมากเลย
เลย ถูกหรือยัง ได้ถูกหรือยัง
น้
เรียนหนังสือเก่งๆ
ไม่เจ็บไม่จนเด้อ
แม่ได้ว่า
ต้องมาเป็นสิ่งใหญ่เด้อ
เป็นเท้าเป็นนาง พ่อแม่ว่าใส่ เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
เรียนเยอะเป็นเงินเด้อ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เจ้าคนนายคนเด้อ สาธุ จะเป็นตำรวจหรือเป็นครู มา ตัวเบอร์ขาว ขาวที่ไปวัดนี่
เอาลงวัด
คนน้อย
ผู้ใหญ่
ท่านอาจารย์
กับจาน ผู้ใหญ่ ฮะ
เยอะจังเหรอลูก เอาไปเที่ยว
ไปเลย เอาลง เอาลง ที่ต้องที่อ้อเด้อ เลย เลย ฮะ น่า น่ะ ฝ่ายผู้แทนอยู่พุ้นบ่
เออ มีต้องอันถ่ายเด้อ กันขี้เหร่ มาเลย
อ้าว
เลยมา
เอ้ย มา เอ้ย เดี๋ยวอาทอมจะโผล่บอล เอา ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อยู่สิก่อน
เอามา นี่ท่านได้พูด เอาเอ้ย เอา
เอาได้บ่อนไปเชื่อ
ผู้เฒ่า
เอ้ยมานั่นละลูกทหารเงิน จะหาอะไรเงินนะลูกมาวิ่งทุกเช้าทุกเช้า
โอ้ย ย่างก็ว่ามันสั้นไปย่าง
แล่นก่อน แล่นก่อน
ย่างมันสั้นย่าง
แม่น ย่างมา
บอล ทางไหนเนาะ
ปิดเทอมบ่ลูก ปิดเทอมบ่
ฮะ เอาป๊อกๆ อันนี้เอาเมื่อไม่ได้บ่ จะเอาเมื่อไม่ได้
เอา
ฮะ
ไว้นี่ละ ไทบ้าน พี่น้องบ้าน
เลย
เลย
พลัมบ่
อันนี้ครับ
บอลพัดเลยแล้ว
ตอนทอดปลากับทอดไก่
เออ แล้วเอาอัน ผู้ใหญ่ฝากเมื่อผู้ใหญ่เลย แต่เมื่อทหารเมื่อ
กินเลยลูก กินเลย
ไปมัดมันคักนะ หรือว่าไปช่วย
ซื้อ
เออ ซื้อมือแล้วก็เข้า เออ ใช่
สวัสดี
เอาเด้อ เอาโชคเอาชัย เอาเงินเอาทอง เอาแข็งแรง แข็งแรง ไปไฮ่ไปนา สู้น้องสู้นุ่งสู้
สู้ลูกหลาน
สู้ลูกสู้หลานเด้อ
เลี้ยงทุกคน กุ้ม กุ้มทุกคน
เลี้ยงทุกคน
กุ้มหมดบ้านหมดเมืองเลย
แล้วเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ กุ้มหมดทุกคนน้อง
คือว่ายอมรับผู้ใหญ่อยู่ ได้เฮ็ดงานเจ้าของอยู่บ่มี แต่ละมื้อ
มาอะไรนะเจ้า
เฮ้ย
ไปได้ตี 3
เดี๋ยวมาลูก
งาน
งานพระเจ้าน่ะมัน ยังว่าค่อยไปเบิ่งแล้ว โอ้ย ผู้ใหญ่ได้
น้องข้างนี่นะ แม่
เออ
แม่เป็นสาวเป็นเฒ่าเป็นนาง พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัย เจ้าคุณนายคุณเด้อ เรียนหนังสือเก่งเด้อ
ร่ำรวย ร่ำรวย
สาธุ
สาธุ
ยายเมื่อแล้วนี่น่ะ ให้มันเข้าเด้อ
ย่ากลับแล้ว
ย่ากลับแล้ว แม่
มา
คือแม่
รู้ว่าเราไม่ได้เอ็ดอะไรนะ
เออ เดี๋ยวหา เอาไป
หนูก็เก็บได้ยกลูกเลย
โอ้ยตั้งกล้องทิ้งไว้เลยเนาะเลย ดูอะไรกันเนาะ
ขอเอาไก่พ่อมากินนะ
นี่มันมีไก่ด้วยนี่ไก่พ่อเนี่ย
เอาไก่พ่อมากินปะ
เดี๋ยวพ่อต้องไปบ้านอีกกันเนี่ย
ไปบ้านไหน
เออเอาไข่นะวางใส่จานเลยลูกเอาแยกจากจานเลย
พ่ออย่าพึ่งนะ
เฮ้
เอาแขนมานี่
เก็บตังค์ด้วยนะข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอามาวางนี่ อย่าไปวาง
ถ้าเอาแขนมานี่
โอ้หนูจะผูกให้พ่อเหรอ
ใช่
สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับคุณลาตรีสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ ครับวันนี้ มี ทีม ชาวบ้านกกอกนะครับเนาะตัวแทนที่เขา อันนี้มา ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้นะครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนางสาวอาชราเชื้อคนแข็ง
นี่หนูได้เยอะ ด้วย
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเด้อทุกกำลังใจนะครับนะที่เป็นห่วงนะครับ พี่พาเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ ป้าทองฝอยสวัสดีครับป้าทองฝอยเด้อสวัสดีทุกท่านเลยครับผม
รักท่านในที่สุดเลย
ขอโทษเด้อไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะ ขอโทษทุกท่านนะเพราะว่า ทางผู้ใหญ่เขาก็รีบมาผูกข้อไม้ข้อมือให้แล้วก็รีบกลับไปเพราะว่าต้องไปทำเตรียมภัตตาหารถวาย เช้าอาหารเช้านะครับภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าที่วัดบ้านกกอกนะครับเด้อแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มี แม่แหลมมีหลายคนมาเนาะ ทางผู้ใหญ่ด้วย
ตัง ตังหนูจะเอาไปซื้อหนู
ขอขอบคุณ จ้า เมื่อวานนี้ก็แวะเข้าไปช่วยนิดหนึ่งนะ มันช่วยได้ไหมพอช่วยได้อยู่เราก็ไม่ต้องดู ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่ผมไปช่วยเมื่อวานนี้มันดูเหมือนจะไม่รักตัวเองเนาะ
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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 
แต่ผมก็จะอันนี้ผมก็จะ ประเมินสถานการณ์ตัวเอง ครับ เงยไม่เอาไข่ไปด้วยลูก ครับ เอาทักทายกันได้วันนี้คนมาเยี่ยมที่ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเด้อ โอเคนะครับเด้อเดี๋ยวขอหนึ่ง ขออนุญาตลงกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพทั้งพี่เน้ง เน้งทั้งพี่ ทั้งพี่ ขออนุญาตลงครับ สวัสดี
ทางซื้ออึ่งกันเมื่อขายบ้านยาก่อน เขาอึด